สวัสดีครับ พบกับเรากันอีกแล้วนะครับกับ การวิเคราะห์ทองคำคู่เงินแล้วก็คริปโตกันนะครับผมวันนี้ก็คือวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก็คือครั้งนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะแล้วก็หยุดพักกันเสาร์อาทิตย์แล้วมาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า ตรงนู่นวันจันทร์กันเลยเนาะคราวนี้เราก็มาอัปเดตกันดีกว่านะครับว่าเมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่า จากที่ ได้เทรดกันไปเมื่อวานก็คงจะ ได้กำไรกันไปบ้างเนาะสุดท้ายแล้วก็คือโซนเล็กที่ผมให้ไปมันไม่อยู่แต่กลายว่าโซน A ที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่มันจะโดนเบรกได้ดันอยู่ในการที่ลงมา test รอบที่สามครั้งนี้เนาะซึ่งสุดท้ายเราก็กำไรกันไปประมาณ สองพัน จุดได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับได้ทั้งขาขึ้นและขาลงซึ่งเมื่อวานผมไม่ได้เห็นจุดตรงนี้เนาะที่เป็นแนวต้านข้างบนนี้ซึ่งก็ไม่ได้ให้ไว้ใน คลิปวิเคราะห์เมื่อวานไปนะครับแต่ว่า ก็ไม่เห็นในทีหลังนะครับก็ เมื่อวานก็คือยังได้กันอยู่ทั้งขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับเล่นในกรอบไปก่อนเนาะเพราะว่า ในตอนนี้ทองคำยังไม่เลือกทางเลยนะครับซึ่งผมบอกไปว่า ไม่เมื่อวานก็วันนี้เนาะอาจจะเลือกทางถ้าในสองวันนี้ไม่เลือกทางเลยก็คงต้องเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เนาะ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าสุดท้ายแล้วขึ้นไปก็ยังถูกกลับลงมาจุดเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็โอ้ นะครับผมถึงกับโอ้ยเลยเนาะเราก็คงต้องเล่นตาม ราคาไปก่อนนะครับเล่นตามพฤติกรรมราคาเลยถ้าพฤติกรรมราคายังทำเทรนด์ไม่ได้เราก็ยังเล่นเป็นเทรนด์ไม่ได้เราก็เล่นตามกรอบนะครับถ้าวิ่งออก sideway เราก็เล่นตาม กรอบราคาอย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะครับเอาเป็นว่าเรามาอัปเดตกันเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะซึ่งตรงนี้ก็ดูเหมือนว่า Demand A เริ่มจะไม่อยู่ทรงแล้วเพราะมีส่วนล้ำออกมาในตรงนี้เนาะตั้งแต่ เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้เลยนะครับผม ก็ ผมขอเอาโซน A นี้ออกไปก่อน หมายถึงเอาแค่ตัว A ออกไปก่อนนะแต่ว่าโซนตรงนี้ให้วางไว้ก่อนนะครับ อ่า อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านผมฝนตกฟ้าร้องเสียงดังมากนะครับถ้าเข้า แทรกไปก็ขออภัยไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมโอเคนะ รู้สึกว่าถ้าโซนใหญ่เราจะรอก็คงจะรออีกนานโขเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นสัปดาห์แล้วก็ยังไม่ถึงกันสักทีนะครับผมก็ไม่รู้ว่า จะมากันในตอนไหนนะครับ ก็หวังว่าสัปดาห์หน้าจะมากันนะ ดีไม่ดีอาจจะมาช่วง เออ สัปดาห์หน้าก็สิ้นเดือนแล้วนี่หว่า ก็อาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนเลย หรือไม่ก็เดือนหน้าไปเลยเนาะ เดือนหน้าอาจจะเป็นช่วงที่มีข่าวมากระทบหน่อยนะครับ อ่า อาจ จะดีมาก จะทำให้ส่งผลว่าวอลลุ่ม เลือกทางไปสักทางใดทางหนึ่งนั่นเองนะครับผม แต่คราวนี้พอไม่ไปไหนเล่นในกรอบเหมือนเดิม เราก็เล่นตามนี้แหละครับ ตามเดิมเลยเนาะ ซึ่ง ก็คือเราก็ต้องเล่นในกรอบนะครับ ถ้าสมมุติว่า ราคา break low ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะวิ่งเป็น downtrend ได้ downtrend เล็กๆเนาะ อ่า ซึ่งตรงนี้มันก็นับเป็น downtrend ได้แล้วแหละ เพราะว่าอย่างเงี้ยทำ high ทำ low lower high แล้วก็ lower low เนาะ ซึ่ง lower low มันก็เหลืองไปนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่ไม่ได้ลงลึกอะไรมากเนาะ แต่สำหรับขา buy นะครับ ขา buy ถ้าจะลงมาตรงนี้ถามว่ากี่จุดเนี่ยขอดูก่อน อุ้ย เกือบ สองพัน จุดก็ถึงอยู่นะ ถ้าวิ่งแบบเมื่อวานนะครับ แต่วิ่งเป็นทางเดียวอย่างเงี้ย อ่า ก็น่าจะถึงอยู่ ซึ่งมันมีโซนเล็กโซนก่อนจะถึงโซนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ที่ผม ตีเส้นม่วงไว้เนี่ย ก็คือแนวรับ อ่า ก็ให้เป็นโซน A โซนใหม่แล้วกันนะครับผม ซึ่งโซนนี้เราค่อนข้างจะต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามาแรงดีไม่ดีอาจจะถึงโซนใหญ่เลยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเบรกไปทะลุโซนใหญ่เลย อันนี้ระวังด้วยนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยเนาะ อ่า อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ในโซน A ตรงนี้นะครับ อยากให้เบาไว้ก่อน ไม่อยากให้หนักทุกโซนเนาะ เราควรมี money management ที่ดีด้วยนะครับสำหรับทองคำในวันนี้เนาะ ก็ รอ follow ตามเทรนด์ไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้ายังเป็น downtrend อยู่เราก็ follow ตามเทรนด์ไปลงมาถึงโซนที่เรารอแล้วเราค่อย buy กลับขึ้นไปนะครับผม โอเคสำหรับทองคำ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ follow ไว้ก่อน follow trend เทรนไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะครับ เล่นใน time frame ที่เราเล่นนะครับ อย่าไป เล่นหลาย time frame นะครับ เรามองได้หลาย time frame นะครับ ไว้วางแผนเนาะว่าใน time frame ใหญ่ถึงจุดตรงไหน แล้วเราจะเล่นตาม time frame ใหญ่ได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับ ถ้ายังไม่เห็นว่ามันไปในทิศทางเดียวกันกับ time frame ใหญ่นะอ่า อย่าง time frame เล็กอย่างเงี้ย เราก็เล่นตาม time frame เล็กไปเลยนะครับผม มันก็พอเล่นได้เก็บได้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ อาร์ อาร์ มีจังหวะที่เล่น อาร์ อาร์ แล้วคุ้มนั่นเองนะครับ อย่างเมื่อวานก็คุ้มเนาะ อ่า ได้มาเกือบ สองพัน จุดเลย stop loss ไม่ถึง ห้าร้อย จุดด้วยซ้ำนะครับผม โอเคสำหรับทองคำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่าสำหรับทองคำไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็คือรอโซน A แล้วก็โซนใหญ่ด้านล่างนะครับ ถ้าลง แต่ถ้าขึ้นไป โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงต่อแล้วนะครับผม เนาะ โอเค ไปที่ อี ยู กันบ้าง อี ยู เป็นยังไง อี ยู ยังไต่ตามเทรนได้เหมือนเดิมเนาะ ขอดูสี่ชั่วโมงนะครับ อ่า อี ยู ยังไต่ตามเทรนได้เหมือนเดิม แสดงว่าไง เกิด อย่างที่ผมบอกเนาะว่า มันคล้ายๆสามเหลี่ยม triangle เนาะอ่า อย่างนี้แต่ทำเทรนให้ยังเป็นจุดที่ดีนะครับ รอเบรกนะครับ จะโอเคมากเบรกแล้วก็ retest follow ตามได้นั่นเองนะครับ follow ตามได้เนาะ แต่ถ้าใครเข้าตรงนี้มันค่อนข้างกลางทางนิดนึง อาจจะต้องรอจังหวะย่อแล้วค่อย follow ตามก็ได้นะครับ หรือรอชัวร์นะครับว่ามันเลือกทางแล้วว่าจะขึ้นต่อ เราก็รอเบรกไปก่อนนะครับ แล้วพอรอย่อย่อกลับมานะครับ เราก็รอจุด retest ตรงนี้แหละ ตรงที่ผมให้ไว้เป็นโซน supply นะ มันจะถูก flip จาก supply เป็น demand นั่นเอง แล้วเราก็ follow ตามเทรนไปอย่างนี้นะครับสำหรับ อี ยู นะครับสำหรับ อี ยู ไม่ต้องรีบนะครับผมไม่ต้องรีบเข้า เราหาจังหวะเข้าแล้วปลอดภัยกับเรา มันจะดีกว่านะครับ โอเคสำหรับ อี ยู สำหรับใครที่ได้ออเดอร์ตั้งแต่ด้านล่างตรงนี้ หรือด้านบนตรงนี้ก็ ด้านบนตรงนี้ก็ปิดกำน่าจะปิดกำไรไปตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วเนาะ อันนี้เมื่อวานใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่ะวันก่อนวันก่อนไม่ใช่เมื่อวานดิอ่ะวันก่อนเนาะ แล้วก็ demand ตรงนี้ใครที่ถือตั้งแต่กลางทางเนาะก็สามารถถือต่อได้นะครับผม โอเค ต่อไป จี ยู นะครับ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ จี ยู โอ้โห ฝนเริ่มแรงแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะ จี ยู เป็นไงบ้าง ยังยืนราคาได้ในโซนหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ถือในโซนหนึ่งนะครับ ถือต่อไปเลย ถือต่อไปเลยนะครับ ถือต่อไปนะครับ ลุ้นว่าลุ้น ลุ้นขึ้นไปเป็น up trend นะครับ แล้วก็มารอ ที พี ข้างบนเนาะ หรือจะ sell จากข้างบนก็ได้นะครับสำหรับ จี ยู ตามแผนอยู่ รอราคาวิ่งแค่นั้นเองนะครับ รอราคาวิ่งแค่นั้นเองเนาะ ยู เอส ดี แคด เป็นยังไงบ้าง ยู เอส ดี แคด โอ้โห อย่างนี้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ อ่า ขออนุญาตลบ trend line ไปก่อนนะครับผม สรุปแล้ว ลงมาย่อแล้วก็มาทำ up trend สั้นๆ ตึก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 อย่างนี้ นะครับ ดีไม่ดีเราต้องรอบนหัวนี้เลยนะครับ รอบนหัวนี้เลย หัวเก่ามันนะครับ ถ้าหัวเก่าเอาไม่อยู่นะครับ ก็จะบินเลยนะครับ แต่ถ้าหัวเก่าเอาอยู่ก็จะลง ลงมาถึง low เดิมได้นะครับ มีสิทธิ์ลงมาถึง low เดิมได้ ดังนั้นจุดที่เรารอเรารอข้างบนนี้เลยเนาะ เรารอข้างบนนี้เลยนะครับ อ่า เรารอกรอบสีแดงเลยนะครับ กรอบสีแดงนะครับ รอเลยนะครับ ถ้าถึงนะครับ ถ้าขึ้นมาถึง อ่า เรา sell นะครับ ถ้าขึ้นมาถึงเราก็เข้าออเดอร์กันเลย แล้วก็ ที พี ตาม แนวรับเดิมนะครับ ก็คือ low เดิมของราคานั่นเองนะครับ อย่างนี้จะโอเคกว่าเนาะ ถ้าวิ่งมาเป็นเทรนอย่างนี้แน่นอนแหละครับ อ่ะรอรอ รอรอข้างบนดีกว่าเนาะแต่ถ้าลงเลยก็ถือว่า ออเดอร์ที่ปล่อย run ไปก็คือปล่อย run เลยนะครับ ถ้าจะชนกันทุนหรือ stop loss ก็ปล่อยให้ชนเลย เพราะว่าเราจะเข้าใหม่อยู่แล้วตรงนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อความชัวร์นะครับผม โอเค ตามแผนนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับ ยู เอส ดี แคด นะ ต่อไป จี บี พี แคด เป็นยังไงกันบ้างเนาะอ่า จี บี พี แคด ขึ้นสักทีนะครับผม หลังจากที่เราถือออเดอร์กันมาเนิ่นนานเนาะ หลังจากที่เราถือออเดอร์กันมาเนิ่นนานนะครับ ก็ขึ้นสักทีนะครับผมขึ้นสักทีนะ ขึ้นจี๊ดตอนนี้ขึ้นมาได้ประมาณ หนึ่งพัน จุดจากด้านล่างกรอบแล้วเนาะ ซึ่ง ใครถืออยู่ก็ อย่าลืมกันทุนด้วยนะครับผม อ่า หรือว่ายังไม่ต้องกันก็ได้นะครับ ปล่อย run เลย จนถึงลุ้น low เดิมก็คือแถวเส้นม่วงเนาะ ราคาแถวเส้นม่วงว่าสามารถเบรกได้ไหม ถ้าเบรกได้ก็สามารถปล่อย run ยาวได้อีกเรื่องหนึ่งเลย อีกต่อเนื่องเลยนะครับผม โอเค ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับ จี บี พี แคด ถ้าจะไม่ดีก็คือถึงชนเส้นม่วงแล้วกลับมาวิ่งในกรอบเดิมนะครับ อันนี้จะไม่ดีเท่าไหร่เนาะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้กำไรกันเนาะใน จี บี พี แคด นะครับผม โอเค ตามแผนเหมือนเดิมปล่อย run ไปเลยนะครับสำหรับ จี บี พี แคด ครับผม โอเค ไปที่ เอ็น แซด ดี แคด เป็นยังไงกันบ้าง เอ็น แซด ดี แคด โอ้โห มาแล้ว มาแล้วนะครับผม มาแล้ว เนาะ ซึ่งอ่าผมขอมองว่าจุดใหม่เป็นจุดนี้น่าจะ น่าจะดีกว่านะครับผม ขอเช็คแป๊บหนึ่งเนาะ <coughs> โอเค เข้าตรงนี้ได้เบาๆนะครับ ในกรอบสีเหลืองเนาะ แล้วก็มาเผื่อไว้ในกรอบสีแดงด้วยนะครับ อีกโซนหนึ่งเนาะ อีกโซนหนึ่งเลยนะครับ อ่า เผื่อในกรอบสีแดงด้วยนะครับ อ่า เป็นอีกโซนหนึ่ง supply อีกโซนนะครับ ที่น่าจะเล่นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มันจะย่อแล้ว แต่ จะลงเลยหรือเปล่า อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ต้องรอราคา run ไปก่อน เพราะในสี่ชั่วโมงนะครับ ยังสามารถสรุปในแท่งปัจจุบันได้ยากนะครับ เราต้องรอให้จบแท่งก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คือขึ้นมาค่อนข้างจะชันนิดนึง นะครับ มีโอกาสเหมือนกันที่จะถึงกรอบแดงเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าตรงกรอบเหลืองควรเข้าเบาๆนะครับ เข้าได้เบาๆ แล้วก็ stop loss เหนือโซนนิดนึง หรือก็คือในโซนแดงเลย แล้วก็ตั้งออเดอร์ limit ไว้อีกโซนหนึ่ง นะครับ ที่เป็นออเดอร์ที่มากกว่า ออเดอร์แรกนะครับ มากกว่าออเดอร์แรกนะครับ สร้าง limit ไว้นะครับ ถ้าชน stop loss ก็เปิดออเดอร์ใหม่ข้างบนนี้ แล้วก็ออเดอร์ใหม่เนี่ย stop loss เหนือโซนสีแดง เข้าไปประมาณ หนึ่งร้อย จุดก็พอนะครับผม แล้วก็ถ้าไปถูกทางเราก็จะได้คืนกลับมาแล้วก็กำไรด้วยนั่นเองนะครับผม ก็คือตอนนี้เราอาจจะมองเป็น downtrend ได้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันยังไม่ย่อลงมาเลยนั่นเองนะครับ อันนี้แค่ลงมาขึ้นแล้วก็รอย่อเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะว่าจะเป็นไง ซึ่งอิทธิพลในอ่าในมุมมองกว้างเนี่ยก็คือในเทรนด์ใหญ่นะครับ ยังเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้คือมันวิ่งเป็นกรอบนะครับ วิ่งอยู่ในกรอบใหญ่เนาะ ก็คือตั้งแต่นี่จนถึงนี่เลย ซึ่งเป็นไปได้หมดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคามันอยู่กลางๆของกรอบเลยนั่นเองเนาะ มันอยู่กลางๆขอบกรอบเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งสองทางว่าจะขึ้นหรือจะลงนั่นเองนะครับ แต่อิทธิพลของเทรนด์ใหญ่เนี่ยยังเป็นเทรนขาลงอยู่ชัดเจนนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะ follow ตามเทรนใหญ่มันก็พอ follow ได้นะครับ แต่จุดตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดนะครับ มันยังไม่ใช่จุดที่ดีที่สุด ดังนั้น การเราการที่เราเล่นในกรอบเราเล่นได้นะครับ แต่อย่าเล่นแรงเล่นเบาๆนะครับ และกิน อาร์ อาร์ ที่เยอะจะดีกว่านั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับการเล่นในกรอบนะครับ เอ็น แซด ดี แคท เอ็น แซด ดี แคท นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีไว้สองโซนเนาะ หนึ่ง กับ สอง นะครับ อ่า โอเค ไปที่คู่สุดท้ายกันเลยกับ บิทคอย นะครับผม บิทคอย เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย โอ้โห ขอดูนิดนึงนะครับ บิทคอย ก็ยังวิ่งเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่เนาะ อ่า ซึ่งเห็นว่าก็ยังจะเริ่มมีแนวต้านตรงนี้เนาะ อืม แนวต้านตรงนี้นะครับผม อยู่บ้างนั่นเองเนาะ ก็ผมมองว่ายัง ยังรอที่โซนสีเหลืองอยู่นะครับ ยังรอที่โซนสีเหลืองอยู่เนาะ ผมจะมองว่ายังไงก็ต้องยังไงรอโซนสีเหลืองดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังวิ่งเป็น up trend ได้เรื่อยๆนะครับ up trend ได้เรื่อยๆเนาะ ซึ่งถ้าลุ้นเบรกได้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ สองหมื่นสามพัน สำหรับ Bitcoin ผมมองว่าไม่ไกลเนาะ เพราะว่าวิ่งหลัก สองพัน จุดอะไรเงี้ย easy มากนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ อ่า สำหรับ Bitcoin ก็คือ easy มากนะครับผม อ่า ซึ่งตรงนี้ก็ระวังด้วยนะครับว่าถ้าสามารถเบรก เบรกโครงสร้างของ up trend ได้นะครับ เราก็จะค่อยตามด้วย follow follow trend ก็คือ up เอ๊ะ down trend ต่อนะครับ ถ้าเปลี่ยนเทรนแล้วเราก็ follow ตามเทรนนั้น แต่ตอนนี้ยังเป็น up trend ที่ขึ้นมาแล้วก็ออกข้างก็คือ sideway ซึ่งมีโอกาสเหมือนกันว่าจะเลือกทางขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งมันก็จะมี supply ด้านบนที่เรารออยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นใครที่ถือ buy มาตั้งแต่ด้านล่างก็ถือต่อไปนะครับผม ถ้าต่ำกว่า low นี้นะครับ ต่ำกว่า สองหมื่น กลับมาต่ำกว่า สองหมื่น ได้ อันเนี้ยเราค่อยพิจารณากันอีกทีว่าจะออกเลยไหม แต่สำหรับผมมองแล้วถ้ากลับมาทะลุ สองหมื่น ได้ ในตอนนี้ก็ออกเลยดีกว่านะครับผม อ่า แต่ถ้าสามารถยืนที่ สองหมื่น ได้แล้วไปที่ สองหมื่นสาม สามหมื่นสาม อะไรเงี้ยเนาะ เอ้ย สองหมื่นสาม ถูกแล้วมา สามหมื่น อะไรไกลจังนะครับ สองหมื่นสาม เราก็ ที พี ไปเลยนะครับสำหรับ บิทคอยน์ เนาะ รอไปก่อนสำหรับ บิทคอยน์ นะครับ รอตามแผนไปก่อนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้คงมีอัปเดตไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมทองคำอาจจะมีเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเล่นในกรอบได้เยอะเลยเนาะ ส่วน บิทคอยน์ มักจะไม่ได้เล่นใน day trade เท่าไหร่นะครับ จะเป็นการเล่นถือยาวซะมากกว่านะครับ ถือยาวอาจจะเป็นทั้งอาจจะเป็น สองสาม วันหรือสัปดาห์เลยนะครับ หรือบางคนอาจจะรอถือเป็นเดือน ซึ่งตอนนี้ก็คือผมยังมองว่ายังไม่ใช่ขาขึ้นสำหรับ บิทคอยน์ เท่าไหร่เนาะ ยังยังไม่ใช่ขาขึ้นสำหรับ บิทคอยน์ เท่าไหร่นะครับ ในตอนนี้นะครับ ผมก็เลยยังมองถือยาวในขาขึ้นไม่ได้นะครับสำหรับ บิทคอยน์ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้ในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ไว้ว่าจะเจออ่าว่าจะเอาคู่ไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบ้าง แล้วก็มาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกนะครับผม โอเค งั้นก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามเราในทุกคลิปทุกทุกทางทุกช่องทางของเราเลย ไม่ว่าจะเพจ YouTube นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ